สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับช่อง
แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
ครับวันนี้ก็สิพามากิน ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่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 
โอ้ย เมนูใหม่อีกแล้ว <laughs> หิวข้าวครับเอาลุย
อย่าเพิ่ง น้ำจิ้ม
โอ้ เดี๋ยวเขาชิมแบบเปล่าๆกัน
อร่อย ประมาณในไก่นั้น
ครับ
อะไร
คือไก่อยู่
ก็ไก่แหม่เอา นี่นะคะทุกคนน้ำจิ้มยั่วมากเนี่ย
น้ำซุปเป็นไง
โอ
โอ้ ซุปนวล้ดีอ่ะ
เอานะคะ ใส่ซิมเบิงซิมเบิง
เอาเลยเนาะ ลุย
ลุยค่ะ
อันนี้ครับมากินข้าวกันครับ
กินข้าวเหรอ โอ้ใส่
นัว
ไม่ได้กินบ่มื้อนี้ นะคะข้าวมันไก่ของมุกดานะคะอร่อยมากนะคะทุกคน
มุกดาหารบอก
บอกสุสาน มุกดาหารเป็นจังหวัดเลย
นะ
มุกหยังมุกหยัง ใส่ซิมันนี้เนี่ย สุดเป็นเสียบครับ
มาจะเอาไปฟังด้วยกันล่ะ เป็นไง
เป็นคนจีนไง
คนจีนยังเกิดอยู่ได้
เอาเป็นไงเป็นคนจีนไหม
เกิดอยู่ไทยเป็นคนจีนนะ
ใช่เอากินอาหารแบบจีน
สุดๆอ่ะ เขาไทยนะครับคือมีเขาท่า
เขาไทยอีกแล้ว แซ่บแล้วเผ็ดอ่ะ
น้องคอดีขนาดเลยน้ำซุป
อร่อยนะคะทุกคน
ขอยืดท้องห้องห้อง
<laughs> สนับสนุนแน่
เป็นไงอยู่เลย
มันกระเด็นนะ หนำรองคอ กินนะคะบอ ให้อารมณ์เผ็ดแต่ก็แซ่บค่ะ
คุณนะทำยังไงเลยครับ
คำยังในคำเขา <laughs> เดี๋ยวอย่างนะ
ครับ คำตาเดือด
เกินปุยมุ้ย
ขอท่านะขอท่า
ใช่อะ
คำตายเดียวอีกแล้วพี่น้อง
หวานแต่กระแส
มาเรียกครับไปในข้างกินเขามากินน้ำกันครับ
มาได้ค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะ
กินเขาเบาแจ็ค เบาแจ็คครับสาวตาย
วาซาน นะคะทุกคน จะ กลมกล่อมค่ะของเสียง เดี๋ยวเขาเห็นยังไงอย่างที่น้องเขาเนื้อสู
ว่ากินกันจะไปให้ตามอีกเนาะ
ไม่ได้บอกให้เธออย่าตามเขา
ก็ไปให้ตามได้กินเนี่ย
มันจะกระแสค่ะพี่น้อง ไปออกกำลังกายเท่ากับศูนย์เพราะว่ามากิน นะคะ
เอาของเก่าออกของใหม่เข้า
ใช่มันต้องเซตระบบเผาผลาญใหม่
โอ้ดีน้ำหนามครับ น้ำดีฮะ
พอถ้าน้ำนี้ต้องเป็นน้ำสารคามเลยสารคามน้ำไม่ต้อง
อยู่ในที่ตัวเดียว เป็นอย่างครับ
หัว
สู้ มันเป็นน้ำเสียเป็นน้ำห้อน
หอนค่ะ
เป็นน้ำบนโต๊ะกันเนี่ย เอาให้ครับพี่น้อง
ตอนไก่แบบยั่วมากแม่ โอ้ ครับ ครับปะ
สุด
เบอร์จะสูน้ำจะสูเลย เข้ากินเขาด้วยตะวันทองห่วงงง
หนูมันย่อย
เกินบุ้ย แล้วก็ใส่ผักอันเร็วๆๆๆมา
อืม
เห็นยัง
กินน้ำกะสีนมน้ำ
ง่ายง่ายทวนนะคะ
อิ่ม
จะสั่นละ
หลายๆหลายๆให้เนาะ
หลายๆหายอีหลายแห้ง
ครับ
หลายจนเหลือ
อิ่มแล้วเดี๋ยวมันหนาวครับจนหนาวมันอิ่ม
ไปกินน้ำน้องคอหลายเนาะ
มันก็อิ่ม อะไรนะใช่ที่สี่ได้พี่น้องน้องเบิ่งเต็มแล้ว คลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคลิปนี้พ่อเสน่ห์ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ